ครับ เย็นๆ ตะวันยามแลง เสียงจักจั่นเรไร ร้องระงม เสียงจักจั่นร้องเรไรนะครับ ร้องกันระงม เสียงแส้ร้องลั่น สนั่นไพร เดี๋ยวขอไปรับเอาเจ้าเทาๆ ก่อนนะครับ โน่นเห็นริบหรี่อยู่ใต้ร่มไม้สักทอง อยู่ไกลๆ นู่นนะครับ ขอไปเอาเขามาไว้ที่บ้านก่อนนะครับ ด้วยเวลาวิกาล อยู่ห่างไกลบ้าน ไม่สู้ปลอดภัย คนผ่านไปผ่านมากลางคืน เราเห็นแต่หน้า เราไม่เห็นใจเขา จิตใจข้างในลึกๆ เขาเป็นไงเราไม่รู้ คนเราเปิ้นว่า ดูแต่กายไม่รู้ใจ เห็นแต่หน้าไม่รู้ใจ หรือเห็นแต่กายไม่รู้ใจข้างในลึกๆ เขาเป็นยังไง ขอนำเจ้าเทาๆ เข้าบ้านก่อนเด้อ ไฟบ้านปรีชานะไม่ออกนะครับ ถ้าไม่ใช่วันศีลวันพระ จ้างก็ไม่ออก บอกเลยว่ามีนัยยะนะครับ เด้อ เดี๋ยวก็เอาจ้ะ บอกกล่าว ขอบอกกล่าว ขอโชคมงคล และเฮงๆ ร่ำๆ รวยๆ ซื้อหวยไว้ก็ขอให้ได้ ขอให้โดน ขอให้รวย พรุ่งนี้ถ้าอยากได้ผลกินผลทาน ก็ขอให้พ่ออาวได้โชครางวัล ได้เฮงๆ ร่ำรวย ซื้อหวยไว้ก็ขอให้ได้ ขอให้โดน เด้อ บอกกล่าว คุณลุงคุณป้า ตลอดเจ้าปรีชา ให้ได้รับรู้ พร้อมกับเทพไท้เทวา ที่สิงสถิตอารักขา อยู่ในที่ธรณีแห่งนี้ ขอได้รับรู้ว่าลูกนี้ ขอบอกกล่าว ขอโชคขอชัย ขอให้เกิดความเป็นสิริมงคล โชคดีร่ำรวย ซื้อหวยไว้ก็ขอให้ได้ให้โดน ให้เฮงให้ปัง ให้ดังให้รวยเด้อ จะได้มีเงินกินเงินทาน สร้างกุศลหา บอกกล่าว พระภูมิเจ้าที่ เทวบุตรเทวดา ที่อารักขาอยู่ในที่แห่งนี้ครับ สาธุ สาธุ แดดร่มลมตก พลบค่ำยามเย็น เด้อ เลขนี้เด้อ นี่แหละ เลขมงคล ที่ลูกได้ซื้อไว้ละ ขอให้ยู้ใส่ หรือเลขอะไรนั้นก็ได้ ขอให้ได้ ขอให้รวย ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ดัง ขอให้รวยครับ